ร้านค้าแห่งความมืด ตอนปลุกพลังฮีโร่ แฟชั่นจัดเต็มลดสูงสุดถึง 90% มันมีด้วยเหรอ 90% ไหนขอลองหน่อยสิ โอ้ 66% 66 ไม่ค่อยชอบนะ ชอบ 69 วันนี้กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งของรางวัลในรอบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นของที่เด่นที่สุดในอีเวนต์ Free Fire X One Punch Man นะครับ มันจะมี 2 ชุดก็คือชุดไซตามะหัวเหม่งกับชุด G Not นั่นเองนี่กระโดดลงมาแล้วก็กระโดดจระเข้ฟาดหางเสร็จแล้วก็เปิดไฟฉายใส่หน้าไป 1 ที ตกลงมันอ่านว่า G Not หรือ J Not วิธีเล่นกิจกรรมนี้ก็คือเราต้องทำการสุ่มส่วนลดนะครับ และเห็นหลอดตรงนี้ไหมครับ พอเราสุ่มส่วนลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการซื้อของให้ครบ 600 เพชรก่อน ซื้ออีกนิดก็ปลดล็อกของรางวัลใหญ่แล้ว อีกนิดตรงไหนซื้อตั้ง 600 เพชร ผมจะซื้อเป็นตั๋วสุ่ม EVO 5 ใบ 100 เพชรนะครับ แล้วก็ชิซูสตรีทแอดวานซ์339 เพชรนะครับ เอ้า มีแล้วนี่หว่า ตั๋วรอยัลพันวันแมน 10 ใบ 200 เพชร เท่านี้หลอดผมก็จะครบ 600 เพชรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าครบแล้วก็ห้ามเลิกนะ ก็จะสามารถซื้อของรางวัลใหญ่เซ็ตเจนอตสูตรได้ในราคา 509 เพชร จัดไปครับ จากนั้นผมก็จะทำการสลับไปซื้อชุดหัวเหม่งไซตามะนะครับ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ หลอดเปลี่ยนเป็น 700 เพชร ซื้ออีกนิดก็ปลดล็อกของรางวัลใหญ่แล้ว อีกนิดตรงไหนซื้อตั้ง 700 เพชร ซื้อเป็นตั๋วสุ่ม EVO 5 ใบ 100 เพชรนะครับ ตั๋ว one punch man 10 ใบ 200 เพชร ตั๋วรอตู้เย่าอีก 10 ใบก็ 200 เพชร การ์ดตัวละครเลเวล 4 1 ใบ 135 เพชร แล้วก็เอาเป็น skin ปืนที่ผมไม่ได้อยากจะได้เลยอีกสัก 1 กล่องพอไหมครับ โอ้ยังไม่พออีกนะครับ เพิ่งจะมี 655 ก็เอาอีกสักกล่องพอไหมครับ โอ้ยังไม่พออีกก็เอาอีกสัก2 กล่องนะครับโอ้โห ดูนี่สิครับ หลังจากโดนบังคับซื้อของที่ไม่ได้อยากได้ในที่สุดก็ครบ 700 เพชร ก็จัดไปชุดใหม่ไซตามะวันพันแมน 509 เพชรครับผม นี่ เปิดมาเกาขี้กากบนหน้าแล้วก็ต่อยหมัดจริงจังโชว์ไป 1 ที วิดพื้น100 เกม ซิทอัพ100 เกม ลุกนั่ง100 เกม แล้ววิ่ง 10 กิโลทุกวัน พอดีอะถ้าทำได้ครบหมดนี่ก็ไม่ต้องเล่นเกมกันแล้วนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้ว 2 ชุดนี้ จีนอตกับไซตามะใช้ไปทั้งหมด 2,372 เพชร คิดเป็นเงินจริงประมาณ 700 บาทนะครับ ซึ่งเซตจีนอตก็จะเป็นแบบแยกชิ้นทั้งหมด 4 ชิ้น ส่วนเซตใหม่ไซตามะจะเป็นแบบชุดคลุมใส่ทับชิ้นเดียวนะครับ ฮึบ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 ปึ๊บ วิดพื้น100 ครั้งก่อนลงไปเล่นแล้วก็ต่อยหมัดจริงจังอีกครั้งหนึ่งอึบเปรี้ยง เผื่อจะโหดขึ้น โอ้โหแล้วมาต่อยอะไรเนี่ย โอ้ยปาดคอซะด้วยน่าเหมือนหล่อ ชุดขาวใส่หมัดไซตามะเดี๋ยวรู้เลยผู้ใดไซตามะจริงผู้ใดไซตามะปลอม ลงมาลงสีเนี่ยแหละอยากเจอจังเลยพวกปาดคอเนี่ยส่วนใหญ่พวกที่ชอบกดท่าปาดนี่เขาจะเป็นพวกสายบวกนะเขาจะชอบลงต้นทางนะครับ เฮ้ย ใช่นี่ปะ ชุดขาว ผมว่าน่าจะใช่นะ แน่นอนเลยคนนี้ขาวทั้งตัวเนี่ยเดี๋ยวเจอกันหาปืนแป๊บ ลงมันโกดังบนเนี่ยแหละที่ประจำเอ้า ติดราคาซะงั้น ลูกซอง ปืนรูด กระสุน กามาไอตัวปาดเฮ้ย ปาดคอเหรอ ปาดคอเหรอ ไปโดดใหม่ก่อนนะปาดไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ผมละอย่างชอบเลย ปาดแล้วโดนยิงตายเนี่ย เสียดายเขาไม่ได้มาดูนะเขามาเป็นตี้ ถ้าเกิดว่าเขามาคนเดียวเขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละอันนี้มาเป็นตี้ก็เลยยังไม่มีดวงตาขึ้นนะครับอันนี้อยู่กันในโหมดแรงค์ 1-4 นะ ไม่ได้ยิงไก่นะเดี๋ยวจะหาว่าผมยิงไก่อีกผมไม่ได้ยิงไก่ผมแค่ยิงเป็ด ล้มหนึ่ง ตายเลยนี่หว่าไม่ได้ล้ม ล้มสองเอ้านี่ก็ตายเลย เอ๊ะยังไงกันครับเนี่ยช่วงนี้รู้สึกในแรงเจอแต่คนลง 1-4 สายไฮไลท์แน่ๆเลยเยอะขนาดนี้ไม่ไฮไลท์ก็ไฮโลมี2อย่างคืออาจจะลง 1-4 มาเก็บไฮไลท์หรือไม่ก็เพื่อนตายหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย <laughs> เพื่อนตายหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียวความหวังของหมู่บ้านยังจะตายอีกเหรอ แล้วดูผ้าคลุมนะคุณผู้ชม ผ้าคลุมนี่แบบเจาะรูเอาไว้สำหรับสอดปืนเข้าไปอ่ะปืนทะลุผ้า แล้วอย่างพริ้วเลยเนี่ยพริ้วไหวตามสายลม ชุดนี้มันจะซ่อนกระเป๋าด้วยนะครับมันก็จะเห็นแค่ผ้าคลุมกับปืนที่สะพายอยู่ข้างหลังโคตรเฟี้ยว หรือคุณจะบอกผมไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแมวคุณเลี้ยวนะ เด็กๆนะเขายังบอกพี่โลนนะเฟี้ยวจัดเย่เฮ้ย เจอผู้ต้องสงสัยวิ่งเข้าไปในบ้านกลางมาเมืองพีคทีไรนี่แวะแต่บ้านกลางบ้านยอดนิยม เราจะขึ้นบ้านไปหรือเปล่านี่ไง สวัสดีเด็กๆพี่ล้อมมาเลยจ้าหัวแตกนะ มนุษย์ถุงกล้วยแขกอีนี่นะนายจ้าขอกล้วยแขก2ถุงและด้านล่างมีคนอยู่1ควาน1ควานมันอยู่ด้านล่างเอาน้อยหน่าไปกิน เอา ไม่โดนเสย สงสัยจะไม่ถูกกับระเบิด วิ่งหนีซะงั้นจังหวะนี้ พี่โลนซ่าพญายมของเราวิ่งสับหมัดไปด้วยความเร็วแสงฟับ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 ฟึบ ปับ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  หัวแตกสวยสุดใน NR จริงปะจ๊ะนี่ดูท่าพี่โลนสาเหตุของความเก่งมาจากการวิดพื้นนี่ยังไงล่ะ <laughs> บางครั้งบางคนเราไม่ต้องแคร์เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แฟนไม่รู้หัวแตกไปทำไมขอแค่รีวิวชุดได้เปล่าแก ไม่รู้ว่าพี่จะวิ่งมาให้ผมยิงทำไมเหลือ20มันอยู่ที่ไหนไซตามะคุณเข้ามาลอง หัวแตกต่อเนื่องเหมือนฆาตกร พอละลองเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ด้านหน้านั้นมันไอ้หวอผู้ใดสีขาวสวยเด่นเป็นสง่า จังหวะนี้มันต้องรีบแซด ไซตามะโชว์วิชาพลังแซดกำลังยิงกันอยู่ด้วยด้านในโรงพยาบาลนะครับ สองคนข้างในหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายเพิ่งจะ วิ่งเข้าไป ด้านขวามายังไงอีกคนนึง ฐานสลิงบอกเหมือนจะยิงกับตี้โรงพยาบาลอยู่นะยิงใหญ่เลยจังหวะนี้เราจะต้องรีบไปหลอย เสียบยิง เสียบยิง ขวาเคลียร์ทีนี้ก็เหลือไอ้ ตี้โรงพยาบาลด้านใน ไม่รู้ตึงปะนะเดี๋ยวเอาระเบิดเข้าไป เช็คก่อนหนึ่งลวก สองลวก เฮ้ย มาเด้ มาเด้ มาเด้แล้วหนึ่ง เดี๋ยวเยอะนะเราอะ เยอะนะเราอะ เยอะนะเราอะ วู้ ตื่นเต้นจะจัด ที่ฉันยิงได้แบบนี้ก็เป็นเพราะว่าพลังแห่งการวิดพื้นยังไงล่ะ <laughs> ทำอะไรก็ทำให้สวยใสตามไม่อย่าไปยอมวิโทษโทษว่าจะไม่ลองและลองจนได้ เพลงยังโอมเวลาฟังแล้วมันรู้สึกหลอนในหัวนะเฮ้ยด้านขวา ผู้ใดวะ วิ่งหนีเลสโซนบ้อนี่ เฮ้ยมอไซค์มาจังหวะนี้ ลงมันตรงนี้เนี่ยแหละ อุ้ย เดี๋ยว เหมือนจะเยอะกว่าที่คิด ล้มหนึ่ง บาเรตเหรอ บาเรตเหรอ เอ้า โดนใครยิงอ่ะ มีอีกตี้เหรอ ผมไม่ได้ซ้ำนะเหมือนเพื่อนเขาจะโดนใครยิงไอตัวนี้ได้ตายไปด้วย มันเหลือหลัง airdrop ในตัวหนึ่ง เจ็บนะน่ะ เจ็บหนักนะเราอ่ะ เติมยาเหรอ ว้าว ตรงบ้านแอลมันมีอีก ตีหนึ่งแน่ๆเขาน่าจะยิงไอตัวที่ผมยิงเจ็บไว้เมื่อตะกี้เลยตายหมดตี้เลย5 คนสุดท้ายครับ นี่ไงจริงด้วยเสาไฟ แปะหัวนั้นนะ เจ็บนั้นนะ ฮั่นแน่มีออกมายืนมอง วงหนีด้วยคุณผู้ชม โดนนะ7-2นะเฮ้ย ลำหนึ่ง หัวแตก เอาเลยเอาเลย มาเด้ มาเด้ วู้ ตื่นเต้นฝุดๆ ก็หมดตี้อะครับนอนๆใจหายเลยเนี่ยตอนเนี้ย หัวใจนี่เต้นประมาณ190 ครั้งต่อนาที ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart rate ถ้าลูกอมก็เรียกว่า heart beat เดี๋ยวเปลี่ยน M79 ก่อน มันเหลือคนสุดท้ายเดี๋ยวเอา M79 ไปหลอยน่าจะดีกว่า ไหนลองขี่มอไซค์ดิ ถ้าไซตามะขี่มอไซค์ผ้าคลุมมันจะเป็นยังไง ผ้าคลุมนี่ปลิวสวยสวยเก๋ มอไซค์เอียง เจอแล้วอยู่ข้างหน้า คนสุดท้ายจังหวะนี้ไซตามะจะโชว์วิชา M79 โดนนะเกาะ4แน่โดน79ลาก่อย เอา ไม่โดนได้ไง นัดสุดท้าย โอ้ ในเมื่อวิชา M79 ไม่โดน นายจะต้องโดนวิชาวิดพื้น หัวแตก แตกแต่ไม่ตาย ยิงธรรมดา จะโชว์วิชาวิดพื้นซะหน่อยแตกแต่ไม่ตายนะ เข้าไม่เต็มนะ ยิงธรรมดาเนี่ยง่ายกว่านี่ครับ ก็ประมาณนี้ชุดใหม่ไซตามะ one punch man ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some.